Hi Chujai
Hi, Mommy.
เติมคลังคำศัพท์ให้น้องๆกันค่ะ
โอเคค่ะ
ปฏิทิน
Calendar.
โทรทัศน์
Television.
คอมพิวเตอร์
Computer.
โซฟา
Sofa.
ชั้นวางหนังสือ
Bookshelf.
ตะกร้า
Basket.
ไม้ปัดขนไก่
Feather duster.
บัวรดน้ำ
Watering pot.
สายยาง
Hose pipe.
มีด
Knife.
นาฬิกาปลุก
Clock.
ของขวัญ
Gift.
ลูกโป่ง
Balloon.
แปรงสีฟัน
Toothbrush.
ยาสีฟัน
Toothpaste.
โต๊ะ
Table.
เก้าอี้
Chair.
ผ้าปูที่นอน
Sheet.
ผ้าห่ม
Blanket.
หมอน
Pillow.
Wow, you did great.
Bye. ขอบคุณค่ะ.